ทักทายสบายด
สบายีดี สบายดีพี่น้องสบายดีกันลุง
อีลามาวัด อีลามาวัดสีสว่างใต้ หันหน้ามันแต่ดีเลย ทักทาย เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ฝั่งไทย มาวัดเอา ของกินมาเพน เอาน้ำต้มมาส่งยาคู่ น้ำต้มปวดตับ ยาดีกระเพาะ อาหารกินขะลำ ผู้อุปถัมภ์ไอแม็กทิวพี่น้องไอแม็กทิวทาง ยู เอส เอ ไปหาสิขึ้นไปทางศาลาพอแล้วเนาะ
ภิวาทานาสิริสานิจังวุธาปัญจายิโนจาตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังหยาดน้ำทุกขปตาจานิทุกขพญาปตาจานิพญาโสกปตาจานิโสกาหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเหหิสัมปะทังปุญญังสัมปะทังสาเพเทวาอนุโมทันตุมุทิตาเวคาสาเพสตาสุขิตาหนตุสาเพสตาเวลาหนตุสาเพสตาอภญาปัสสะหนตุสาเพสตานิคาหนตุสาเพสตาสุขีอัตานังปาริหารันตุสุขีสุขี อาอยู่ดีมีแห้งเด้อไม่ออกมาเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาให้มีแต่อายุวันนะสุขาภาระปาฏิภาณคุณสารสมบัติมันยืนมันยืนเด้ออาสาธุ
แล้วเก็บหอยสิเดินทางกลับบ้าน สิเดินทางกลับบ้านแล้ว สำเร็จเนาะป้าเมาเป็นสะพานบุญเลยพี่น้องเด้อ เงินจำนวนที่อ้ายให้มาก็แบ่ง แบ่งเห็ดไร่บ่อไร่ที่ ซื้อยาแน่ ซื้อยาซื้อ แนวมันจำเป็นอะไรเนาะ นี่ก็สิไปซื้อยาให้เพิ่นอีก เงินอ้ายแม็กทิวหายมาแต่สองเดือนหลังๆพุ่นละผ่านมายังใส่ยังจ่ายอยู่พี่น้องเอาปิ่นเอาปัวยาคู่ยาซ่า เพราะภาษาบ้านเฮาเนาะ ขอให้บุญรักษาเด้ออ้ายเด้ออ้ายแม็กทิวทาง ยู เอส เอ ที่อุปถัมภ์คำสู้ตลอดมา อุปถัมภ์คำสู้ครูบาอาจารย์วัดวาอาราม แล้วก็คนขาดคนเคิน ส่วนหลายก็เจ็บป่วยเนาะ เจ็บป่วยอ้ายเพิ่นมักสวยเรือ มากับอีหลาสองคน วัด ชื่อก็ชื่อวัดหลัก วัดหลักคำ ธรรมวาส ทุ่งไห่ทุ่งนานี่งามหลายมาสิพาเบิกเนาะพี่น้อง ขามทุ่งไปเป็นบ้านน้ำมง มื้อเช้านี่มาก็ได้มาหุงมานำเด้ มาฝากสาวเอ๋วนำ มาคุงปะนวลแจกแจกแจกเพิ่นว่า นี่โอ้ ทุ่งนากว้างใหญ่ นี่ แนมไปเห็นก็เป็น หมู่บ้านนาโมง สิขึ้นไปซื้อหายา พื้นบ้าน ผู้ละสิไปทางหัน ขาพุ่น หันขาบอกคงจะสิมีหรือบ่ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่ง เดมาหอดหันไม่เขียว มือเพิ่นเอาให้ซุมเฮาเบิ่งหะเด้นี่
เออไปหาบ่ไม่เบิ่งไปยาที่แก้บ่
เป็นขวดพลาสติก กินละเพิ่นอัน เบาหันเด้เบาโตแสบกระเพาะนะ ของมันปัวกระเพาะอันนี้ เหลือขวดเดียวเกือบแม่นบ่ได้ นี่
เออในห้างกายาปักสองร้านเห็นบ่
แม่นหลายอยู่ยาพื้นเมืองนี่ เอาลูกเอาไปส่งให้เนี่ย
ควรหาสิบพัน
คันบ่เห็นเพิ่นเอาไปตั้งไว้ในบ่อนนั่งนั่นเด้อลูกบ่อนเพิ่นนั่งนะ
สบายดีพี่น้องดีมีแฮงทุกคน เออ
คันแม่นเฮาเลยขึ้นไปเบิ่งตอนนั้นก็ดีหยังวะ
อืม
แดนเอาไป
แดนเอ้ย แดนสวรรค์
เออใช่ถ้าแดน
ไปส่งยาให้ครูบาลูก
โอ้ยลงมาอยู่
คันไปบ่พ่อเพิ่นไปตั้งไว้บ่องนั่งน่ะเด้อลูกเด้อ ในศาลาน่ะ
เอาบนเพิ่นนั่งมือเด้ บนนั่งสันนั่งสันนี่นั่ง
บ่อนเพิ่นนั่งสันเข่าน่ะลูกคันไปบ่พ่อก็ตั้งไว้หาโลด บ่ว่าเพิ่นสิเพิ่นอยากพักผ่อนนำหาเด้
เออเพิ่นเพิ่นไข้แน่อยู่บ่เพิ่นน่ะ
กะกะไข่ไปเถื่อน้อยเพิ่นว่าพ่อฮู้จัก
เออ
อืม
ที่สว่างเฮา
ยาคู่ปองน่ะลูกนี่นี่นี่ถุงยางใส่
ทุกอย่างลูกเอาตั้งเมียบ่เพิ่นนั่งเด้นั่งก็ไม่เฒ่านั่น
เพิ่นว่าไว้คันไปบ่พ่อเพิ่นคันพ่อแล้วก็ให้กับเพิ่นเลยลูก
อืม
ดูตลอดอยู่วัด ตลอดเรื่อยๆเราอยู่เนี่ย
เมื่อคนสิไปไสเนาะ
บ่ได้ไปใช้หักเพิ่นขึ้นท่าสี
ป้าเฮ็ดเวียกอยู่แหละ
เฮ็ดเวียกได้แล้ว ขึ้นท่าสีแล้วก็ลงมาพักผ่อน
อืม ท่ากระพายขึ้นท่าสี
ท่าผู้เดียว
วางกันอยู่ในห้อง สร้าง
<laughs> ขึ้นหลังคา
ตายได้จังไปขึ้นผู้เดียวผู้หนึ่งผู้เดียวก็ได้
เราขึ้นท่าแล้วมือก่อนแล้วก็ขึ้นท่า
มีหมู่มีคู่ก็ยังไผบ่ขึ้นสูงสูงกันเนาะ
อืม
อืม
สร้างเฮ็ดแบบ
เพิ่นบ่ได้เป็นวิ่งเป็นเวียนเด้มีแต่เพิ่นจุกเพิ่นแหนน
อืมอืมอืม อืม
บ่ยากดอกว่าขาน้อยสิอัน ไปให้หลานนั่นมาส่งให้อยู่หั่นแม่เขียวน่ะว่ะ คันมันมีว่าไปเบิ่งพัดได้ขวดหนึ่งจบเจือเบิดแล้ว
อืม ยังอยู่เนาะอีหยังก็จะเหาะอีหยัง
อันหมอเพชรดีกระเพาะลำไส้อันนี้ลำไส้ติดซ้ำ
อืม
ยา
เหือ
อืมอืมอืม
ยาดำ
อืม
เขาดีหลายคนแหละได้ยาตัวนี้นะ
อยากนี่บ่
แม่น
คือกระเพาะไม่เคี้ยวจะกระเพาะนี่นี่เนาะกินยังถึงเช้า
เพิ่นเพิ่นก็ว่ากินอันนี้ระบบมันบ่ค่อยแน่นนี่ เพิ่นละโอ้ยอัน
อืม
เบิดตั้งแต่วันศีลพุ่นว่าสัญญานั่นว่าซะ
อืมอืม ไปสุนาไปปักซองเพิ่นซื้อมากินลองเบิ่งหม้อเพชรบ่ซื้อนะ
คือยาคู่คือบ่เว้าว่าบ่ได้เว้านี่แหละเพิ่นว่า
อืมอืม
มีหยังก็กินไปเพิ่นว่า
ห้องแนวเงินก็บ่มีเนาะ
มีน้ำต้มไม่ออกต้มมาให้ก็ดีแล้วสาธุแล้วเพิ่นว่า
อืม
ก็เบาๆไป
อืมอืม อืม
หากคือนั่งเฮิงก็บ่อยากได้นะแม่เขียวแหนนน่ะหิวคิ้วงอ
อืมอืมอืม
เฮาไปนี่เฮานั่งถามอันนั้นนี่ก็น่ะหิวคิ้วงอ
อืม
มันอืดลาวอ่ะ
เออมันเออ
ยาตัวนี้เบิดเลยอยากอืดลาวอ่ะคันกินยาตัวนี้ละบรรเทาเพราะว่ายาตัวเฮาเอาไปให้น่ะมันปวก
อืม
ปัวโรคตับกับกระเพาะ
อืม อืม
เออโรคตับกับโรคตับกับบีตัวนั้นน่ะ
อืม
ตัวนี้ผัดปัวกระเพาะตัวนี้ต้องกินคู่กันหั่นเด้
เออ
คู่กันละมันเบาบาดนี้
อืม
ฟังเบิ่ง เฮาสิเมื่อละเด้อ
อืมไปนะ
ขอบใจหลายๆ
นี่แห้งสุขภาพเข้มแข็งอ่ะ
เดี๋ยวสิเมื่อแปลงเสือหายังตัวหนึ่งฮะ
ได้ ได้ยังโตยังตัวหนึ่ง
ยังแต่ตัวหนึ่งแต่พูดแล้วบ่ทันได้แปลงเลย
วานผลิตนะวานนี่
สีแดงเจ้าเขาไปเล่นบ้านบ่
ผลิตวันละวานนี่ลำไยอุ่น
เล่นเฮิงติ
คนหาโมงหวยหาโมงดอกมา
<laughs> ป้าให้ร้านเผาห่าน
มื้อนี้ก็สิไปเจาะแม่ใจอีก
ไม่ใจเป็นหยัง
แม่ของแม่ใจเด้เราโซ่แล้วอ่อนๆแอดๆอยู่
เออแนวนั้นบ่
อืม โซ่มาแต่ไหนไปเจาะคน
อืม เฮาก็สิเข้าเมื่อจักสิไปทางใดต่อ
เอาสิผลิตน้ำโตก็บ่เจอว่านี่โทรไปหาอยู่สวรรค์
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน <laughs> อีแพงไปน้ำเฮาเนี่ยเอื้อยว่านั่งรถโดยสารเฮาอีกได้โม
คือบ่เห็นรถใหญ่ขึ้นไป
ขี่รถจักรไปรถใหญ่ยังทางคือพี่สังนี่ค่าใช้จ่ายพันหลายบัดนี้เพื่อ
ขี่รถจักรไปอีกไปสวรรค์น่ะ
บ่ขี่รถจักรไปขึ้นโดยสารในน้องแน่นห้านเท่าแดงเนี่ยนะ
อืม เท่าไรเดี๋ยวนี้โดยสารน่ะ
โดยสารน่ะไป
ไปกลับเท่าไหร่
ไป ไปกลับแสนสี่สิบ
เอ
ขึ้นไปก็เจ็ดสิบลงมาก็เจ็ดสิบ
อืม
บัตรคานขับรถ
สองคนค่ะสองแสนปลายเลยโอ้ยขี่รถใหญ่ไปดีเหลือง
คันไปหลายคนน่ะขี่รถใหญ่ไปดีลื่น คันไปหลายคน
ไปดีเหลืองเนาะเอาขึ้นสองสามคนเป็นเมื่อย
คันสามสองคนนี่ก็ยังไปโดยสารดีลื่นอยู่หากไปไล่ซ้ำกันเผื่อขับรถออกไปนี่นะ
โอ้ยแม่นอืมอืมแม่นแม่น
ค่าน้ำมันอีก เผื่อไปฮอดอันทางดำ
อืม
หากนางแพงมันบ่อยากขับ มันบ่เคยขับของเมืองมีแต่ผัวมัน
ครับ ไปเมืองใหญ่เนาะแม่น
ผัวประเทศเวียกเฮ็ดงานน่ะนะบ่พอหลายกันเลยอัน
อืม
เฮาเมื่อแล้วเด้อ
อืม
พูดร้านสาวอยากเมื่อแหละอีหล่า
อืมไปนะ
ละ ไปลูก อื้อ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 อยู่แหละ โอ้ยบางเนี่ยคือเงาแท้นะ <laughs> แม่เขียว หมาเจ้าคือเป็นตาหัวแท้ อันนี้เลยเงาพี่จาง โอ้เห็ดหนาก้มก็โซอยู่ เฮาท่วงเพิ่นเลยตื่นหยุบโลด มาถึงบ้านแล้วอีล่า เป็นอะไรลูก เป็นอะไร นั่งรถเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่ทางมีแต่ตม ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ทางช่องป้าเมาเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า พบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่ความสุข สบายดีจ้า เบิ่งทางผุนพี่น้องเอ้ย